สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Trip with Friend
ที่เที่ยวเกี่ยวกับเขา
ดาวดึงส์
รายการ Trip with Friend ของเรานะครับ ก็เป็นรายการที่จะมาให้แขกรับเชิญนะครับเล่าประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวเนี่ยที่ได้ไป่ท่องเที่ยวมาในประเทศไทยของเรานะครับ
อืม ใช อ่า
พร้อมกับเป็นดารานักแสดงนะครับสุด Exclusive สุดๆเลยนะครับผมหาที่ไหนไม่ได้นอกจากรายการเราที่นี่ที่เดียวเลยครับพี่เนม
สุดพิเศษ อ่า ใช่ อ่ะ ก่อนอื่นเพื่อให้เข้ากับรายการของเราในวันนี้
อ่า
อยากจะถามอิวว่า อิวเป็นคนที่แบบชอบเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ส่วนตัวเลยเนี่ยอิวเป็นคนชอบเที่ยวชอบเที่ยวเหนือ
อ๋ออืมอากาศด
ไปเชียงใหม่เหมือนบ้านหลังที่สีองเลย
ไปบ่อยเหลือเกินนะ
ถ้าเห็นตาม story คือแบบเย้ยวเย้ยวอยู่ท่าช้างแน่นอนแต่นอกจากท่าช้างแล้วเนี่ยก็ชอบเป็น
อ่า
feel แบบบรรยากาศคาเฟ่ดีอาหารอร่อยอาหารเหนือ
อืม อื ม
ผ่านไปอิวและเนมล่ะชอบที่ไหนบ้าง
นิวจะคนละสไตล์กับเนมอาจจะคนละสไตล์กับอิว
อ่าฮะ
จะแบบชอบไปแคมปิ้งกางเต็นท์รับบรรยากาศแบบอากาศดีๆนอนในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยแบบมีกองไฟมีอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยอะ
อื ม ฮะ โอ้
เอาว่าไป
เอาชอบเอาดอล่าสุดเมื่อไหร่
อ่าชอบ outdoor ไม่พูดดีกว่าอ่า
อ่ะไม่พูดนึกว่าเมื่อคืนก่อนมาถ่ายรายการ <laughs> เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ
อย่าพูดเรื่องจริงใช่ ค่ะก็วันนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราทั้งสองคนในวันนี้เนี่ยพูดได้ว่าแบบโอ้คิวนี่แน่นมาก
อื ม
คิวแน่นมากกว่าจะติดต่อได้นี่คือแบบติดต่อแล้วติดต่ออีกอะค่ะแต่ว่าในวันนี้ค่ะอิวก็ทั้งสองคนมาที่รายการของเราแล้วจะเป็นใครไปนั้น
พูดมาขนาดนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยละจ้าพบกับคุณกอซิล่าและคุณจาการ์ตาครับ
อ่า จาการ์ตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลย
สวัสดีครับก็อดซิลล่านะครับ
สวัสดีค่ะ จาค่ะ จาก production จาจาแจ้งค่ะ
production เขาใหญ่จริงๆว่าไม่ได้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยขอถามก่อนเลยว่าตอนรายการติดต่อไปเนี่ยทำไมถึงได้รับมารายการนี้เพราะว่าได้ข่าวว่าคิวเนี่ยแน่นมากๆเลย
อืม คิวแน่นมาก
อ่ะ ให้ก๊อตก่อน
ก็ รู้สึกว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้เที่ยวเที่ยวเหนือเที่ยวทะเลเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงคืรับ
อ
อ๋อ
ม
อ่า
เพราะบางทีแบบว่าอยู่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เล่าสู่กันฟังนะส่วนก็จะมี่แค่
ใช
อืม
อืมเพื่อนก็บอกกับแค่
เพื่อนๆที่รู้
ใช่
เพื่อนๆที่รู้ก็อยากมาแชร์บ้าง
อ่าอ่า คุณจ่าค่ะ
ก็ส่วนข้อของจา production ที่จาทำก็จะไปเที่ยวต่างๆสถานที่ต่างๆก็เลยบอกว่าอ่ะ
อ่า
มาแชร์ประสบการณ์รายการนี้บ้างจะเป็นอะไรอ่า
ตรงคอนเซ ปต์
อย่างนั้นละค่ะใช่ค่ะเออ
สักหน่อยอืม
อืม
ถ้ามีอะไรที่แบบสถานที่น่าท่องเที่ยวที่ไหนก็อยากให้ไปอย่างนี้อ่ะ
อืม
อย่าง
ส่วนใหญ่ชอบเห็น
อ่ะ
นั้น
เที่ยวร้านเหล้าไม่ใช่หรอ
เธอไปบอกเขาสิ
อ่า
เอา
รัชดาซอยสี่
จบ อุ้ย
อื
จบรายการก็ไปด้วย
มไม่ได้
จบรายการก็ไปด้วยกันแล้วแหละ
กัน
รายการวันนี้ที่มาก็บอกอยู่แล้ว Trip with Friend ก่อนอื่นอยากจะถามคุณก็อดซิลล่าคุณจาการ์ตาว่าทั้งสองเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่แบบว่ามันยังจำไม่เคยลืมอะค่ะ
อืม
มันเป็นความสุขหรือว่าเป็นเรื่องเฮฮาหรือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวที่ว่าไปท่องเที่ยวแล้วไปเจอมันยังจำฝังใจอยากให้จะให้ทั้งสองคนเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อย
อ่ะ
ใครก่อนเลยตกลงกันเอง
อ่ะ
อ่ะให้ให้ก่อนให้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
ให้ก่อนนะ
อ่ะคุณจาก่อน
ได้ได้
ก็เรื่องที่ ก็อย่างที่พี่เนมพูดบอกว่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับไปเที่ยวเรื่องน่ากลัวอะไรจริงๆอ่ะมันจะมันก็มีหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
จริงๆมันบวกเพิ่มแบบว่าบวกเพิ่มเนี่ยอันตรายด้วยมีเรื่อง
ใช
เอาเออใช่มันก็
อันตรายก็มี
่ใช่ใช่ใช่
ต้องมีเนาะ
เรื่องสนุกมันมีอยู่แล้วเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องอันตรายก็ต้องมีก็กลัวเหมือนกันคือเรื่องที่อ่ะขอเล่าก่อนเรื่องที่ไป
อืม อ่ะ
ถ้าถ้าพูดเรื่องไปเพชรบูรณ์ ตอนนั้นส่วนมากต้องไปดูต้องไปดูตามตามอินเทอร์เน็ตคนส่วนใหญ่ถ้าถ้าเขาจะไปเขาจะชอบไปตอนช่วงฤดูฝน
เพชรบูรณ์
อืม
ตอนที่แบบฝนตกแล้วหมอกมันจะเยอะๆ
อ๋อ
ไอ้เมฆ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 ว่าซ่าน
อืม
เมฆเมฆเมฆไอ้เนี่ยเมฆ
ทะเลหมอกอ่า
เออทะเลหมอกใช่ชอบไปดูตอนนั้น พอเสร็จปุ๊บคือเพชรบูรณ์เนี่ยทางขึ้นเขาอะจะขึ้นลำบากดังนั้นอะเวลาเรานั่งอะถ้าเอารถส่วนตัวไปก็ดีแต่อย่านั่งรถทัวร์เพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนั้นเราเป็นคนชอบเที่ยวแบบ
อือหือ
เที่ยวสายแบบ สายสายสายแก๊งกับเพื่อนอะ
อืมอืม
อ่า
ตอนนั้นไปสี่ห้าหกคนขึ้นทัวร์เพชรบูรณ์ฝนตกกลัวรถ คุณเคยเห็นไหมเคยเห็นตามข่าว
ทัวร์สองชั้นหรือเปล่า
ใช่ทัวร์สองชั้น
เออ
โอ้ยน่ากลัว
จะมันจะ
จริง
เนอะเวลา
น่ากลัว
มันจะน่า
แบบ
ใช่ใช่
กลัว
อย่างเงี้ย
แล้วพอเสร็จปุ๊บ ขึ้นไปใช่ไหมคะ เราจะคิดภาพตามเลยเมื่อไหร่รถทัวร์จะเอียง <laughs> รถทัวร์เราจะเอียงหรือเปล่าเราก็กลัวตรงนั้นอ่ะแต่พอไปปุ๊บก็ถึงที่จุด
โอ้ย เออ
อื
หมายก็ไปพวก
ม
ไอ้นี่ข้างบนไอ้ โอ้ยจำชื่อไม่ได้อ่ะ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่
เออ
อ่าถือว่า
อ่ะ
เป็นไร
ถึงไปถึงก็
ใกล้ๆละกันก็ไป
อ่าไม่เป็นไร
แล้วกันได้
ถึงหรือว่าไปถึงก็สนุกค่ะเพราะว่าอ่ะที่แนะนำก็คือถ้าจะไปเพชรบูรณ์ก็แบบไปดูทะเลหมอกไปตามวัดต่างๆอย่างเงี้ย
อ่าไปถึง อืม มะขามก็เยอะเนาะเพชรบูรณ์ใช่ใช่ใช่
มะขามก็เยอะใช
อ๋อ่เคยไปเหมือนกันแน่เลย
มะขามเยอะ
สตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ก็
ไม่ ไม่มะขาม
เคยไปเหมือนกันแน่เลย
สตรอเบอรี่ก็
ไม่มะขาม
เคยไปเหมือนกันแน่เลย
สตรอเบอรี่ก็
ไม่
สตรอเบอรี่ก็อร่อยก็ไปตอนนั้นก็ไปเรื่องสนุกก็เยอะค่ะแต่เรื่องน่ากลัวก็เยอะเรื่องอันตรายก็เยอะเหมือนกัน
อืม ใช่เกี่ยวกับการเดินทาง
มันยังไง
อ่ะ
พวกนี้แหละ
ใช่เกี่ยวกับการเดินทางต้องถ้าเราจะไปจริงๆเราก็ต้องดูฤดูกาลด้วย อาจจะ
อืม
อืม
แบบดูฤดูกาลที่มันเหมาะสมหน่อยถ้าไปฤดูฝนก็อาจจะแบบ
ถนนลื่น
ถนนลื่นน่ากลัวแต่ถ้าไปฤดูหนาวก็แบบ ก็อีก movement หนึ่ง
อืม
moment หนึ่งที่แบบเออไปหนาวหมอกควันอย่างเงี้ยใส่แบบ hood jacket อะไรอย่างเงี้ยโอ้เหมือนอยู่อังกฤษอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้น
โอ้ ได้อยู่
ได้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 
ใช่
อ่าสำหรับก่อนต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ก๊อปปี้นะว่าไปที่เดียวกัน
<laughs> อ่
เออ
อาจจะเป็นจังหวัดเดียวกันแต่คนละ
า
ใช่คนละที่
ที่ก็ได้แต่ก็จะเป็น
ใช่
feel เขาเหมือนกันเพราะว่าตอนไปเที่ยวเนี่ยประทับใจตรงที่ว่าจะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนไม่ชอบนอนเต็นท์เลยเพราะว่าเหมือนทุกคนเคยเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม
อืม
จริง
เออรู้สึกว่าแบบ
มันไม่ได้หรอ
ไปนอนเบียดกันหรือว่านอนกับไม่มีที่นอนอ่ะแล้วทีเนี้ยก็คือเป็นการฝังใจตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นก็คือจะไม่ชอบนอนเต็นท์เลยทุกคน
จริง มันลำบากอ่ะอืม
อือหือ
แล้วคือว่าไปเที่ยวเขาค้อครับถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันที่ไปแบบไปเที่ยวเขาแบบเนี้ย
อืม
อืม
ก็คือประทับใจตรงที่ว่าอันหนึ่งเราไปฟรีเพราะเราไปกับใครเราไม่บอก
อืม
เอ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ถาม
โอ้ย
อืม
เลยนะยังไม่ทัน
มันจะต้อง
หลังไมค์ได้ไหม
ได้ถามเลยเหมือน
เออ
อยากบอกไง
รู้
หลังไมค์ได้ไหม
เหมือนรู้
มันจะ exclusive ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่
ไม่รู้ต้องถาม
เพราะว่า
า
ล่วงหน้า
เราไปฟรี
อ
หนึ่งเลยมันื
อ๋อ
ม
ใครก็อยากไปเนาะฟรี
อืม
อาจจะบอกก่อนว่าเออก็คือประทับใจตรงที่ว่าการนอนเต็นท์ครั้งเนี้ยคือมันไม่เหมือนกับตอนเข้าค่ายลูกเสือเพราะว่า คือในเต็นท์น่ะมันมีที่นอนก็คือนิ่มๆเลยก็มี
อืม
อืมอืมอืม
กระจกมีพัดลมให้แล้วบรรยากาศก็เลยมันได้
อืม
feel ไงมันเย็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเพราะว่าเย็นมาก
อืมใช่ใช่ค่ะ อืม
อืม
มันหนาวอ่ะ
ใช่แล้วก็ที่ประทับใจคือการกินหมูกระทะบนเขา
ใช่
มันเลิศเนาะ
อันนี้ the best เนาะอันนี้ the best อันนี้ the best
จริง
มีแบบพวกขนหัวลุกบ้างไหมคะแบบ
อันนี้ขนหัวลุกเจอบ่อย
อ่ะ
อ่ะเล่า
อืม
ต้องห้อยพระ
หน่อย
ยังไง
ทุกวันเลยนะ
สักหนึ่ง
ฮะ
สักหนึ่งเร็ว
ก็ก็ตอนนั้นไปที่คือเราคือเราอ่ะเราเอาเอาออกจากเพชรบูรณ์แล้วนะ
อ่า
อ่า
ออก
อ่าอ่า
เฮตอนนี้
ออกจากเพชรบูรณ์แล้วนะ
ออกแล้วออกแล้วตอนนี้ออกแล้ว
ตีตีรถออกแล้วตีรถออกแล้ว
ออกจากเพชรบูรณ์แล้วตีรถออกแล้วนะพอเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆตอนนั้นไปจังหวัดน่าจะกาญจนบุรีอันนี้อันนี้พูดจริงๆไปล่องแพแถวไทรน้อยไทรน้อย
ไทรน้อยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี เมืองกาญมีแต่ไทรโยคน้อย
ไทรน้อยมันเป็นแพแพ แพใหญ่แพใหญ่มากแล้วตอนนั้นเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทซึ่งตอนนั้นเราไปช่วงฤดูฝนนี่จะเป็นอะไรไม่รู้ชอบไปช่วงฤดูฝน
อืมฮึ ฤดูอื่นไม่มีให้ไปมั้ง
อืม
ไม่แต่คือเข้าใจว่าฤดูฝนมันดูแบบมันดูแบบ
ไม่ว่างไม่ว่าง
happy กว่ายังไงไม่รู้มันดูแบบ
อ่าโอเค
เออ
มันดูแบบท้าทาย adventure ไงเข้าใจป่ะถ้าสมมุติแบบ
อ่าได
อืม
คน้จะไปทริปอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปด้วยความที่ว่ารีสอร์ทเราจองมาสี่ห้อง
อือฮึ
ตอนนั้นไปกับเพื่อนประมาณแปดคนสี่ห้องห้องละสองก็แบ่งกันเลยสอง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 พอไปปุ๊บ
อ่า
ห้องกว้างในรีสอร์ทไม่มีใครเลยค่ะมีแต่พวกดิฉัน
แปดคนนั้น
ใช่ค่ะมีแต่พวกดิฉัน
เอ้า แล้วคนไปไหนกันหมดอะคะ
เขาไม่จอง
เอ้า
คุณคะใครจะไปช่วงฤดูฝนก็มีแต่พวกฉันเนี่ยแหละค่ะคุณ
พนักงานอะไรอย่างนี้ไงคะอ๋อ
อ่าอ๋อก็มีแต่พนักงานอ่ะแต่พอไปก็แบบ คือเกลคือจะบอกว่าเกลจริงๆตรงที่ว่าไม่มีใครเลยนอกจากพวกเราแล้วมันดูไม่สนุกเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยว
อืม
ก็ไปกันแปดคนไปกันแปดคนก็เล่นน้ำก็อยู่ด้วยแปดคนก็ไปไปไปแต่เข้าใจว่า
อืม
คือน้ำมัน น้ำไทรน้อยมันเชี่ยวมากอะค่ะ
อืมอืม
น้ำไทรน้อยมันเชี่ยวมากถ้าสมมุติอี
อือหือ
แปด คนเนี้ยกระโดดลงน้ำไปปุ๊บ แล้วใส่ชูชีพอยู่ แล้วถ้าแม่งลอยไปทั้งหมด แปด คน แล้วใครจะช่วยวะ <chuckles> คิดอย่างงี้เปล่า
อ่าฮะ
ก็อันตรายตรงนี้ แล้วก็เรื่องพวกเดินทาง เพราะว่าไทรน้อยมันจะเป็นเขา เขา กาญจนบุรีมันจะเป็นเขาขึ้นไปอีกนะถ้าจะ
อืม
ถ้าจะไปแพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปล่องแพอันนั้นก็จะอันตราย แล้วก็เรื่องน่ากลัวก็จะแบบ พูดได้ไหม?
ได
ได้
ก็จะ น่าจะเป็นตอน ตอนกลางคืน เรื่อง เรื่องแบบน่ากลัว ๆ กะเทยอะ กะเทยก็จะมาแบบแชร์กัน ส คือไปทริปอะ เราจะมี เรา เราเหมือนจะจัดตารางกันอยู่แล้วว่า เราเหมือน เราเหมือนกันจะจัดตารางกันอยู่แล้วว่า แบบว่า อะ ถ้างั้นไปถึงปุ๊บทำอะไรก่อน ไปถึงปุ๊บเล่นอะไรก่อน พอตกดึกก็มาพูดอะไรก่อน อย่างเงี้ย
อืม
ก็กะเทยก็มาเล่าเรื่องผีกัน เล่าเรื่องผีก็คุย ๆ ๆ ๆ แต่วันนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะนี่เป็นคนไม่ค่อยโช ไม่ได้ ไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้ว อย่างเงี้ย
อืม
อืม
พอไปปุ๊บ กะเทยทุกคนนั่งล้อมวงเหล้า กินต้องซื้อไม่ใช่กินเหล้า
กินเหล้า
ปลากระป๋องค่ะยำปลากระป๋องยำปลา
ล้อวง ล้อวงเล่าเล่า
เหล้าอ๋อ
กระป๋อง
แล้วยังไงแล้วยังไง
อ๋อโอเคโอเค
ก็กินยำปลากระป๋อง ก็ ก็เล่า ๆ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  พอเสร็จปุ๊บ น่าจะมีแมวกระโดดเข้ามา โต้ม ปุ้ง ปลา ยำปลากระป๋องหกกันเลย ใส่หน้า
กระโดดมาเลยกระโดดมาตรงกลางวง
ใช่ ใช่
แรงมาก
มาจากไหน
จริง อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้ไม่จกตา
อืม
อืม
กระโดดมากลางวงปุ๊บ เสร็จแล้วกะเทยก็กรี๊ด ๆ ๆ ๆ ไว้ ไฟดับอีกค่ะ
เอา
วิ่ง วิ่งไปหาไฟ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นแพมันต้องหมุนไฟตลอด มัน
ค่ะ
อือหืออือหือ
มันต้องหมุนไฟตลอดไฟดับค่ะ
อืมอืม
กะเทยกรี๊ด กะเทยกรี๊ดรอบ resort เลยอะ
แล้วทำไง
ขึ้นมาเลย
แล้วหลังจากนั้น
ฮะ ก็ ก็ต้องรีบไปหา ก็ต้องรีบไปหาทีมอะไรอะ พนักงานบอกให้
อ๋อฮะอ่าฮะ
อ่า
ปั่นไฟ เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องปั่นไฟเพราะว่ามันเป็น
อืม
resort แพ เรานอนแพ อย่างเงี้ย
อืม
อยู่กี่คืนวันนั้นที่ไปกาญจนบุรี
สามวันสองคืนค่ะ
สามวันสองคืนโอ้
อิ่มเลย
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเรื่องที่แมวมาอืม
แต่ก็ไม่มีอะไรเกินใช่ก็ถ้าเรื่องน่ากลัวก็อาจจะไม่น่ากลัว
อืม แกเซฮายตามภาษา
เออแค่ say hi นั่นแหละ
อ่าสำหรับก๊อตนะก็คือว่าเรื่องเอาเป็นว่าเรื่องที่น่าจดจำเลยแล้วแบบไม่เคยลืมจริงๆก็คือไปเที่ยวน้ำตก
อ่ะ
อืม
อืม
น้ำตกนี้ก็คือเป็นน้ำตกที่แบบอยู่ในอำเภอในตัวจังหวัดที่บ้านเองแล้วก็คือว่าตอนนั้นเป็นคนที่บอกเลยว่าเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วคือบังเอิญแล้วเราไปจมน้ำอ่าเราคือห้าวไงก็อยากแบบเออเห็นเพื่อนเล่นก็อยากลงไปบ้างแล้วมันคือมันคือโขดหินมันมีแบบน้ำตื้นน้ำลึกอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ย
อือหืออือหือ อ๋ อ
เราก็เออเพื่อนบอกลงมาเหอะตรงนี้ไม่ลึกเราก็โอเคลงพอลงปุ๊บเราก็เล่นไปเรื่อยสักพักเราไปพลาดลื่นก้อนหินแล้วล่วงไปใน
อืม
น้ำลึกโอ้ย
โซนลึกใช่
อืม
แล้วแบบแล้วเพื่อนผู้หญิงอะที่เขาว่ายน้ำเป็นเขาอยู่โซนลึกอะแล้วเนี่ยเราจมใช่ไหมเราก็เลยไปเกาะเขาแล้วเขาก็เลยทรงตัวไม่ได้ไง
อืม
เราก็เลยเขาก็เลยจมไปด้วย
เอา
โอ้ย
ใช่แล้วทีเนี้ยประเด็นอะคือคนผู้ชายที่ไปด้วยไปที่เป็นเพื่อนกันอะ
ตกใจเลย อือหือ
อยู่ข้างบน
อ่า
ลงมาช่วยคิดว่าผู้หญิงอะจมน้ำ
จมน้
อ๋อก็คือไม่ช่วยเรา
สรุป ไม่ช่วยเรา
แต่ที่ไหนได้เราจม
<laughs>
ไปช่วยผู้
อ่ะ
ผู้หญิง
หญิงสรุปปล่อย
อ๋อ
ก็เห็นความสำคัญหรือยัง
จนกว่าจะมาช่วยคืออืมนั่นแหละก็เกือบเหมือนกันเกือบไม่มีชีวิตรอด
อื ม
ไม่งั้นก็คงไม่ได้มานั่งเล่า
อืม นั่นน่ะ
ใช
ตรงนี้
สิ
่ก็ถือว่าแบบ
ทุกวันก็ไม่คงไม่มีก็อดซิลล่าในวันนี้
<laughs> ใช่
จำไม่เคยลืมจริงๆจริง
ไม่ลืมเลย
อ่า
ฝังใจมาก
ก็ พอได้รับประสบการณ์นะครับสถานที่ต่างๆอ่ะวันนี้นะครับมารายการของเราแล้วเนี่ยก็จะมีเกมมาให้แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเล่นนะครับในวันนี้นะ
อ่าใช่ค่ะ
แรงมาก
กติกานะครับก็คือเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองทีมนะเพื่อความเสมอภาคพิธีกรจะคู่กับพิธีกรแขกรับเชิญคู่กับแขกรับเชิญเกมง่ายๆไม่ยาก
สองทีม เสมอภาคมาก
แล้วเอาเรามาคู่กันเนี่ยนะ
เออใช่ค่ะ
มันได้
พังพูดเลยว่าพัง
<laughs> มันได้เชื่อสิเกมง่ายๆก็คือเป็นเกมใบ้คำสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมทีมงานใช่นะโอเคเป็นการใบ้สถานที่ท่องเที่ยวนะ
ค่ะ ใช่จ้า
ไม่น่ายากเนาะ
งั้นเป็น งั้นเดี๋ยว
ไม่ยากไม่ยาก
ฝั่งนี้เป็นคนใบ้ละกันแต่ฝั่งนั้นเป็นคนตอบนะงั้น
อ่าได้
ได้
คุณงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยให้ให้แขกรับเชิญเป็นคนเริ่มก่อนละกันจะได้แบบเป็นการแบบไม่เอาเปรียบนะด้วยหาว่า นั่นแหละ
แล้วก็จะมาดูกันว่าใครจะชนะหรือไม่ชนะอ่ะ
หันหลังไปพูดไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ถ้าแบบ
ไม่ได้
ห้ามห้ามพูดก็
ถ้าถ้าพูด
ห้ามพูด
คือพูด
อ่าทำ
ได้
สิเขาห้ามพูดถ้า
ท่าทางได้
โอเคแต่ห้าม
ทำท่าทางได้หรือเปล่า
เป็นเป็นแต่แต่ว่าห้ามพูด
โอเค
อ่า
คำว่าที่เป็นแบบอันนั้นของ
อ่า
โอเค
ชื่อเออ
Three, two, one, go!
อยู่ พัทยาคนไปเที่ยวบ่อยมากมีที่เดียวเลย
เกาะล้านค่ะ
อุ้ย
ทำไมมันรู้ว่า
ยังไงอ่ะ
บอกแล้วฉัน เหนือจนใต้
อันนี้บอกบอกตัวว่าไม่รู้จักอ่ะ เอาเป็นว่า ยากจังเลยอ่ะ
ข้ามได้
ข้ามดีกว่าข้ามดีกว่ายากยาก
อ่าอ่าอ่า
ที่พูดแบบเมื่อกี้เลย
พัทยา
ถูกต้อง
มันเกินไปไหม มันเกินไปไหม
เออ
มันคือ
แพ้
อาอยู่สนามหลวง
อนุสาวรีย์ค่ะ
ไม่ใช่
ข้าวสาร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พญาไทตรงไหน
ไม่ไม่เกี่ยวกับเนี่ย
ฮะอะไร
อยู่
อะไร คอตั้งเหรอคอตั้งเหรออะไร
สนามหลวงข้างๆสนามหลวงมีอะไร ที่มันนี่ไงอยู่สนามหลวง อ่ะ
วัดพระแก้ว
อ๋อ
อ้าว มันเกินไปหรือเปล่า
ได้เนี่ย
มองมองรู้
รีบหมดสัก
อ๋อ
อนาคตค่ะ
รีบหมดสักทีนะเวลา
อันนี้ อยู่จังหวัด อ่า มันชื่ออะไรมันเป็นที่เที่ยวเกี่ยวกับเขา มันมีคำ
ดาวดึงส์ อะไรนะดาวอะไรนะ
ดาวดึงคือที่ไหน
อะไรดาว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 
ไม่มีคำว่าดาว
ดาวขำมิน
ข้างหลังคืออะไร
ดึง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 ภูกระดึง
เออเออ ถูกต้อง
เกินมาก
อ่าอันนี้อยู่ที่
โอ๊ย ไปบ่อย
บาบาอยู่ไหนบาบาอยู่ไหน
ฮะ
บาบาอยู่ไหน
บาบาบีบาบาบา
บาบาอยู่ไหน
บาบาบา
เวลาค่ะ
เอ้ย
ไอ้
ได้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรหรอกบอกแล้วว่ามันต้องพัง
ได้กี่คะแนน
เดี๋ยวรวมด้านหลังโอเคเป็นทีม
อ่ะลงทีเดียวได้เว้ย
พิธีกรน่าจะสู้ไม่ได้หรือเปล่า
อีกทีม
อ่ะ
เนี่ย
อืม
แล้วมารู้กันว่าใครจะตาย ว่าใครจะไม่รอด
มาเอายัง
พร้อมยังคะ
พร้อมมากเลยตอนเนี้ย
โอเค เริ่ม
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตั้งสติต้องตั้งสติ
อะไร ต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
อยู่ภาคใต้แบบ สุราษฎร์
ไข่เค็ม
ไม่ไม่ไม่
ลืม
เป็นแบบ
มุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เป็นแบบ
วัดพระธาตุชัยยา
โอ้
ไม่รู้จักเลยแล้วไงปะ ข้ามเลยแล้วกัน
ไข่เค็ม
ข้าม
ข้ามครับ
มาเลยมาเลย
ที่เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ตอนจบแล้วมันไปดำดิไปกอดกันแล้วก็ไปแทงกันตายในน้ำอ่ะ
เออถามผิดแล้วแหละไม่เคยดู
อะไรวะ โอ๊ยได้เลย โอ๊ยภูเก็ตที่มันแบบว่าเป็นรีสอร์ทแพงๆอ่ะที่แบบว่าเดี๋ยวเฟสไปกันอ่ะที่แบบ
ที่แบบว่าเวไทเทเนียมไปใช่ไหม
ต้องต้องพูดมาก่อน
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ละใช่มันชื่อรีสอร์ทอะไรนะที่มันสวยๆเลยที่แบบว่าน้ำใสๆ
สอนลี
สอนเข้าไปเลย
อันนี้ไม่รู้ชื่อจริงๆนะ
ปกติเวลาเราวาดรูปต้องระบายอะไร
สี
สีอะไร สีอยู่ภูเก็ตมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สี
หมดเวลาแน่ทุกคน
สีจันทร์ ไปต่อไปต่อไปต่อ เวลายัง
กระบี่กระบี่
กระบี่
มันเป็น สถานที่ท่องเที่ยวน้ำใสๆมันเป็น
ทะเล
มันเรียกว่ามันจะมีอะไรทะเลมีอะไรนะ
ทะเลแหวก
มันจะมีอะไรทะเลมันจะมีอะไรเป็นกระหย่อมกระหย่อมเรียกว่าอะไร
แพ้แล้วแหละ
อีกรอบอีกรอบค่ะอีกรอบ
แพ้แล้วแหละแพ้
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ารายการนี้เนี่ยอะไรอะไรก็จะเสียสละให้กับ
แพ้
อ่าขยับนิดนึงขยับนิดนึง
แขกอยู่แล้ว ไม่เป็นไร
อ่ะสรุปผลหน่อยเท่าไหร่
ยังจะสรุปอีกเหรอ จะสรุปอีก
สี่ศูนย์ไง
เออศูนย์สี่อ่
สี่
สี่
ะ
อ่า
ยากเหมือนกันนะเพราะว่าทีมงานอ่ะไม่ใบให้เลย
จริงไม่มีการเตรียมกันมาก่อนเลย
อย่าเอาไปขอบอกเลยว่าคำถามคืออื้อหือ
ไม่มีการเตรียม
ใบ
แล้ว
ใดๆ
ยากม
อะไรสุราษฎร์
นะคะ
าก
ล่ะสุราษฎร์ก็ไข่เค็มไง สมุย
เกาะสมุย
อ่ะ
บอกว่าอยู่ในทะเลแล้วมันจะมีกระหย่อมกระหย่อมไง
ไอ้เค็ม
แล้วคืออะไร
ในทะเลจะเป็นเกาะ
เออไม่เป็นไรค่ะผ่านมาแล้วแล้วให้ให้แขกรับให้แขกรับเชิญค่ะวันนี้
อ่ะมันจริงๆเป็นการแบบว่าอ่อนข้อให้เฉยๆแบบว่าเออนิดนึง
อ่า นิดนึงเราแบบจริงๆเราเตรียมกันมาแล้วแหละ
ทำเป็นถ่อมตัวเนาะทำเป็นถ่อมตัวทุกคน
นะครับ
แต่พูดก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเล่นเกมเนี่ย
เอาจริงๆเมื่อกี้
รู้สึกสูญเสียพลังงานเยอะมาก
เอ็นจีต้องใช้เอนจีเยอะ
เสียงไม่เหลือ
อ่ะก่อนอื่นอยากจะให้คุณจาการ์ตาแล้วก็คุณกอซิลล่าเนี่ยได้ฝากกับแฟนคลับนิดนึงว่าเอ่อเกี่ยวกับการเดินทางอะค่ะสำหรับคนที่แบบอยากจะออกไปเดินทางอยากจะออกไปผจญภัยแต่ยังกลัวการเดินทางการหลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ เอาเป็นว่าคือถ้าคืออยากเที่ยวก็ไม่ต้องกลัวถ้าเราอยากลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากเอออยาก
อือหือ
อืม
เออที่นี่มีอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเราแค่เออไปเที่ยวแล้วมันสนุกสนานกับเพื่อนดีกว่า
ออกไปใช้ชีวิต
ใช่
ใช่ถ้ามัวแต่กลัวก็คือไม่ต้องไปอยู่บ้าน
เนาะ
<laughs> โอเคอันนี้คืออันนี้เป็นคำ
ใช่
อ่ะ
เตือนเนาะ
อืม
โอเค
แต่ต้องมีเงินด้วยนะไม่ใช่ไม่มี
ใช่สิ่งสำคัญต้อง
ใช้เงินคือปัจจัยหลัก
อืมปัจจัย
มีเงิน
เลย
หลักเลยมีรถด้วยก็ดี
อ่าคุณจาก
ก็สำหรับจานะคะเรื่องไปเที่ยวจริงๆเราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเราจะไปจริงๆหรือจะไปกับใครแล้วก็ต้องแบบคิด รอบคอบไว้ก่อนว่าจะไปที่ไหนใช้อะไรบ้างหรือว่าต้องเตรียมอะไรบ้างอันนี้ก็สิ่งสำคัญที่ต้องที่ต้อง
อืม
อืม
จัดเตรียมไว้แต่ถ้าถามว่าในทั่วประเทศไทยก็สามารถไปเที่ยวได้ค่ะแต่แนะนำนะคะดูฤดูด้วย
<laughs> อย่าไป
ย้ำนะคะ
อย่าไปอย่า
ย้ำนะคะฤดู
อ่า
ไปหน้าฝนแบบ
ด้วย
ดูฤดูด้วย
นี้นะฮะเดี๋ยวจะเกิดการแบบว่า
ได้บางบางคนบางคนก็อาจชอบ exclusive ไงก็เลยแบบอาไปอย่างนี้
อ่าก็อาจจะได้นิดนึงอ่าครับแล้วอยากให้ฝากถึงผลงานที่จะมาในข้างหน้าอีกสักนิดนึงได้ข่าวว่ามาตอนนี้คือแบบว่าโอ้ยมันเยอะมากยัง
นิดนึง
แน่นมากแน่นมากค่ะนี่ดู
ไง เออ
อ่าอ่า
มือสั่นหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
เอาคนจาตอบ
อ่ะก็ฝากมา
ฝากนิดนึง
ก่อน
ฝากนะคะก็จานะคะฝาก production จาจะแจ้งนะคะจะทำหลาย อี พี ออกมาให้ดูก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณ
น
อ่
ค่ะ
ะ
า
อ่ะคุณก๊อต
ครับสำหรับกอยก็จะมีซีรีส์นะครับเปิดกล้องในเดือนหน้าแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ
พอไปได้ไหมว่าแบบว่า
นี่เล่นด้วยกันนี่เล่นด้วยกัน
อืมมั่วแล้ว
เล่น <laughs> อย่ากันซีนสิ
อืมมั่วมั่ว
มันเกือบเชื่อนะเกือบเชื่อก็อ๋อเรื่องเดียวกันเหรอ
อยากรู้อะไรก็รอติดตามนะ
นะ
อ่
ครับ
อ่า
า ได้นะครับอ่ามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก็ อี พี หน้านะครับจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนนะครับดารานักแสดงค่นไหน
ค่ะ ใช
Exclusive มากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมได้ อีพีหน้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีคร
ติดตามอืม สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ